สวัสดีครับ ผมจัมมี่ครับ ไม่มีอะไรครับ ผมมาโปรโมทเกมเฉยๆเฮ้ย อยากหาอะไรเล่นจังเลย แต่ยังไม่มีเวลาว่างเลย เพราะว่าแบบ โอ้ว้าวฉันไม่ว่าง live stream หมายถึงฉันฉันแค่ขี้เกียจ แต่มีเกมหนึ่งที่ผมสนใจ แต่ผมก็ยังไม่ได้เล่นสักที แต่อยากจะบอกว่าอยากโปรโมทครับ อยากโปรโมท เห็นว่าเขาจะเอามาลง stream แล้ว หัวข้อคือ หัวหน้างานเฮงซวย เพื่อนร่วมงานสุดหัวขวด งานปวดหัว เดียวเงินห้าหมื่นดี ชีวิตเด็กฝึกงานสุดปัง เกมชื่อ ชื่ออะไรวะ แปลภาษา
Shepherd's Plan.
<laughs> นั่นแหละ เอาเป็นว่าไว้เจอกันครับ ได้เล่นแน่ แต่วันไหน <laughs> เราดูอีกทีนะ